ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆที่ติดตามช่อง เอ็น จี เอ็ม ที วี และ New Gaming นะ คลิปนี้กลับมาพบกันกับเกมประจำ War Robot อีกแล้ว ก็อัปเดต patch ใหม่ล่าสุดนะ สิบ สิบจุดแปด นะครับ ก็เป็น ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็อัปเดต patch ใหม่มาอีกแล้ว มีไททันใหม่ล่าสุดก็มาไททัน Beyond ผมลงคลิปสั้นๆเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปดู ร้านค้ากัน เนาะเจ้าหมีกลิ้งนะ ก็สกายลอสมานะครับไททัน Beyond อยู่อะไรนะ skill มันเยอะนะ ถ้าจะพูดถึงเดี๋ยวก็คงจะยาวนะครับ ไม่รู้ว่าผมผมคงไม่ค่อย เห็นมีสายที่เขาทำ test server เยอะแล้วนะ ผมก็เลยไม่อยากให้คอนเทนต์มันซ้ำนะ เอาไว้อนาคตดีกว่า ผมจะเน้นเล่นแบบเป็นสายฟรีนะ สำหรับน้องๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับ มีน้องๆที่คอมเมนต์มาอยากให้รีวิวหุ่นยนต์ที่ได้มาในห้องหุ่นยนต์ฟรีนะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้นะครับ ก็ น้องๆขอมาเนาะ ก็จะทำให้นะครับ น่าจะตรงกับช่วง วันหยุดนะ น่าจะลงคลิปให้ใน ช่วง เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ คิดว่านะจะรีวิวคร่าวๆให้หุ่นยนต์ ทั้งหมดที่ผมได้นะ ฟรีทั้งหมดเลยนะ จากการสุ่มกิจกรรมต่างๆ ล่าสุดไปสุ่มกล่องกุญแจ หนึ่งพัน แล้วได้เจ้า สกอร์เปียนนะ เป็นหุ่นยนต์ที่ออกมานานแล้วครับ ออกมาหลายปีแล้ว พูดง่ายๆนะครับ แต่ก็ยังมีเล่นอยู่นะฮะ ยังมีเล่นอยู่ อยู่ที่เราจะอัพยังไง เราติดอาวุธประเภทไหนให้มันนะ ถ้าติดอาวุธที่แรงนะ มีความ มี damage แรงๆสูงๆนะครับ มีเอฟเฟกต์ดีๆนะ ก็ ก็น่ากลัวนะครับ แล้วเราไปใช้เล่นในลีกหรือเลเวลระดับไหนแค่นั้นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้นะครับ สำหรับน้องๆที่เข้ามาดู นะฮะ มาติดตาม ลักษณะของ เอ่อผู้เล่นฟรีก็ได้เติมก็ได้นะ ก็ มีแต่ว่า ทรัพยากรที่จะมาอัพนะครับ ถ้าเรามีเยอะนะ เราก็ อัพทั้งหมดก็ได้นะ อย่างผมเนี่ย จริงๆผมอยากอัพไซเรนมาเล่นเนาะ แต่ว่าติดที่ทรัพยากรนะ เคยมีทองเป็นหมื่นนะอัพหุ่นยนต์ไปนะ อัพไปเยอะมาก หุ่นยนต์เริ่มมาเรื่อยๆแล้วตอนเนี้ยหุ่นยนต์ฟรีนะ สุ่มได้ เคยสุ่มได้เจ้าแพะสี่ตัวนะ ก็ลด ขายออกเอาเงินมาแล้วมาอัพอัพเกรดหุ่นยนต์นะ ขายออกไปเหลือสองตัว แล้วก็ปลดไม่ได้เล่นนะเวอร์ชัน patch ตั้งแต่ patch สิบจุดเจ็ด ขึ้นมานะปลดระวางไม่ได้เล่นเลย เนาะแต่ทีนี้เรามาทำคอนเทนต์คลิปนี้ก็คือ ผมจะมาสุ่มบัตร แจกฟรีนะ เนี่ยคือความหวังของสายฟรีนะที่จะได้หุ่นใหม่ๆมาเล่นบ้างนะ หุ่นใหม่ๆปืนใหม่ๆอาวุธใหม่ๆที่อาจจะตกไป สองสาม เวอร์ชันแล้ว แต่ก็ยังพอเล่นได้นะ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ผมมาอยากได้เจ้าคอนดอร์ นะ ก่อนหน้านี้อยากได้เจ้า อ่าแรปเตอร์ฮะ มันโดน nerf ไปแล้ว คิดว่าอยากจะได้คอนดอร์พร้อมปืนลำโพงมากกว่านะ เราก็มาอัพเล่นบ้างเผื่อได้ทำอะไรแบบรีวิวงี้นะฮะ นี่เราก็ได้ แผนข้อมูล silver สีแดงเนี่ยนะ มีโอกาสที่จะลุ้นพวกปืน เอ่อ ล่าสุดเป็นปืนกลนะ ระยะแปดร้อย นะฮะ Regulator แปดร้อย นะ แล้วก็มี ความรุนแรงขึ้นเมื่อมีระยะ ที่เกิน สามร้อยห้าสิบ เมตรนะเกินนะครับ ระยะไกล แปดร้อย เมตร Regulator หรือเป็นพวกปืนไฟฟ้า นะครับ คือลูกบอลสายฟ้าเนาะ คิรินม็อกแวน นี่คิรินม็อกแวน แล้วก็ แกนจิว อ๋อมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ ระยะ สามร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งมีเล่นอยู่แล้ว มีเล่นแล้วก็ทยอยอัปเกรดอยู่แล้ว ก็จะมาสุ่ม เดี๋ยวสุ่มทั้งหมด มีรวมทั้งหมด เอ่อ มีหุ่นยนต์บัตรหุ่นยนต์ห้า เดี๋ยวสุ่มสามใบแล้วก็จะมาสุ่มบัตรสีแดงอาวุธนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไปที่หนึ่งนะลุ้นกัน สายฟรีนะครับ ความหวังของสายฟรีนะครับ เออ แอร์ทู เอทู หนึ่งพัน ผมได้มาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวก็รู้นะ เดี๋ยวบทสรุปพอเราออก ออกไปดูชิ้นส่วน ข้างนอกนะ มันจะมีชิ้นส่วนอาวุธปืนอะไรต่างๆ โคเลอร์ หนึ่งพัน ปืนลำโพง มาละ ลำโพงขนาดเบา โอเค อีกหนึ่งใบ ฟิง พอโท อันนี้เป็นขนาดปานกลาง โอเค เรามาสุ่ม ทีเด็ดอีกหนึ่งใบนะ ทีเด็ดก็คืออาวุธนะ นี่ อาวุธนะ มา เป็นอาวุธหุ่นยนต์เล็กนะฮะ ลุ้นกัน อยากได้ปืนลำโพงออกไหม โอ้ ได้คิรินหนึ่งพันนะ ลูกบอลสายฟ้า เป็นปืนขนาดหนักด้วย โอ้โหนะ ได้มาก็ต้องมาหาดูว่าตัวไหนที่เราติดเล่นได้นะ เหลืออีกสองใบเป็น หุ่นยนต์นะ มาลุ้นกัน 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 ตึง อารามิส ปืน เอ่อ ปืนพลังแม่เหล็กไมโครบอท อันนี้เป็นขนาดเบานะ อีกหนึ่งใบเลย ต่อเนื่องนะ รวมทั้งหมดเป็นหกใบ ปึ้ง เฮ้ย ได้จีน่า เบอร์ที่นี่ อ่า เป็นคนขับของใครเอ่ย เออ เป็นคนขับของแรปเตอร์นะฮะ อือหือ สุ่มเจอแรปเตอร์มากหรือยัง ส่วนใหญ่ยังไม่เจอนะ เดี๋ยวไปดูกัน ถ้าได้แรปเตอร์ขึ้นมาก็ นะครับ มาดูชิ้นส่วน ปึ้ง มีอาวุธไหม เต็มบ้างไหม เต็มแล้ว โอ้โห ได้ เอ ทู มานะ โอ้โห ปืนหนักด้วยนะครับ แม่เหล็ก หิวเลือด มา อย่างน้อย เปิดฟรีในต้น ต้นแพทก็ยังได้อาวุธมานะฮะ ได้อาวุธมา โอ้ มีอัลติเมท อัลติเมท อัลติ อัลติเมท เฮชิ โอเค มีหุ่นปืนอะไรที่อัพมาบ้าง คอลเลกชัน ทีนี้เดี๋ยวไปดู เอ๊ะ ทำไมมีเตือนอยู่ โอ้ มี เจ้าดีวอลเลอร์นะครับ มีบิยอน โอเค ทีนี้เดี๋ยวไปดูอาวุธที่ผมเพิ่งได้มา มันติด จะติดอยู่กับตัวไหนได้บ้าง เป็นอาวุธขนาดหนัก เอ่อ ปานกลาง ขนาดหนัก ปืนแม่เหล็ก คูรี อ่ะ ผมทำไมเอาคูรีออกไปจอดข้างนอก อ๋อ เพราะผมเอาเจ้าแมงป่องเข้ามานะ ผมต้องเอาคูรีกลับเข้าไป ฟิง เราจะสามารถติดปืนแม่เหล็กให้คูรีได้นะ ซับดูเวอร์ มาดูกันปืนแม่เหล็ก ยอดนิยมด้วย โอเค ปืนแม่เหล็ก สามร้อยห้าสิบ โอเคนะ ถ้าได้กระบอกหนึ่งจะเข้าเซตเลยนะ อืม ก็ที่ได้มาก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ ได้อาวุธมาเต็มนะจากการสุ่ม หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ผม เอ่อ หุ่นยนต์ผมตัวนี้ผมคิดว่าต่อไป โอกาสที่จะได้ ตัวอะไรมาเล่นเนี่ย โอ้แรปเตอร์น่าจะอีกยาวไกลนะ ยานแม่ อวารอน โอเค ก็ มาสุ่มให้ดูนะครับ สรุปก็ได้ปืน ปืนมาหนึ่งกระบอกนะครับ ตอนนี้นะครับติดอยู่กับที่ อ่า ที่เจ้า คู่ลีนะฮะ ไม่รู้ว่าจะอัพเล่นหรือเปล่า แต่ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ทรัพยากรแทบจะไม่มีละ เงินแล้วก็ทองนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากน้องๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ